สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวระเบิดด้วยนะ
ค่ะ MGP ศูนย์สี่ นะคะ พิแพร ปานเทพธิดา ธรรมมี ผู้เข้าประกวด มิสแกรนด์พะเยาค่ะ
ครับโอ้ผ่านไปแล้วสองชุด
ใช
อ้าว่มาพูดถึงชุดเรานิดนึงชุดที่สร้างสรรค์อันนี้คือยังไงคะเนี่ยนิยามเป็นมังกรเหรอฮะ
อ่า ชุดนี้นะคะก็ เออจริงๆ คือชุดเนี้ยคอนเซปต์ที่มีเข้ามาในหัวเลยก็คือ เรานะคะเป็นลูกลูกสาวนะคะ ครึ่งนางเงือกครึ่งมังกร
อือหือ
คือคุณพ่อเนี่ยเป็นมังกรค่ะ คุณแม่เป็นนางเงือกแล้วพบรักกันนะคะ ใต้ท้องทะเล ก็เลยเกิดมาเป็นหนูเองค่ะทุกคนค่ะเป็นชุดนี้นะคะ
เรียกว่ามีทั้งไข่มุกมีทั้งมังกรเนาะผสมกัน
ใช่ ทางทีมทำกันเองเลยค่ะชุดนี้
นานไหมเนี่ยชุดนี้
สองวันค่ะพี่
อ๋อสองวันโอเคโอ้ประทับใจมากไงการเดินวันนี้เราเรามองว่าเราให้คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
ใช่ จริงๆวันนี้สิบเต็มสิบให้สิบเลยใช่
นี่
ใช่ เพราะว่าแบบเราก็อ่ะถ้าพูดจริงๆเป็นเป็นนางงามนะคะ ก็ซ้อม performance กันมาอย่างหนักเนาะแต่วันนี้ก็รู้สึกว่าที่ซ้อมมาเนี่ยสามารถทำออกมาได้ดี แล้วก็พอใจมากๆ ไม่เสียดายที่แบบ ที่ไม่ทำให้เต็มที่แต่ตอนนั้น แต่ว่าเพราะว่าทำเต็มที่แล้วจริง ๆ แล้วก็ออกมาดีมากๆค่ะ
เหมือนกับว่าเราเราเคยลงประกวดแล้วเนาะเราพลาดไปใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ เออหนูเคยประกวดครั้งแรกเลยอะค่ะ ตอนอายุสิบเจ็ด ตอนนั้นคือส่งตัวเองเป็น feel แบบเด็กทำตามความฝันเลย ยังไม่มีไม่มีใคร support คือ support ตัวเองแบบจริง ๆ แล้วก็จากเวทีนั้นได้มีโอกาสได้เจอพี่เลี้ยง คือจริง ๆ ไม่อยากเรียกว่าพี่เลี้ยงคือเขาอยากเข้ามาดูแลเรามากกว่า ใช่ แล้วก็เลยพักไปปีหนึ่งค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม พักไปเนาะ แล้วก็ ปี สองพันยี่สิบสี่ พักไป แล้วก็กลับมาปีนี้ค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า กลับมาในเวอร์ชั่นที่ พัฒนาแบบก้าวกระโดดเกินพันเปอร์เซ็นต์มากๆสำหรับตัวหนู
แต่เราเลือกจังหวัดนี้เลยใช่ไหม
เออก่อนหน้านี้เคยประกวดลำพูนลำปางค่ะ ของแม่ชีปาเจมาก่อน
อืม
ใช่ ซึ่งก็ได้รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ลำปางมานะคะ เป็นรองหนึ่งของพี่หมอแจน
อืม
ใช่
เรียกว่ากลับมาครั้งนี้แบบ
กลับมาเอามงค่ะ
จะมา อ่า
ขอเลยค่ะ มงเหนือมงพะเยาต้องเป็นของหนู หนูจะทำให้มงกุฎเนี้ย เป็นของหนูให้ได้ค่ะทุกคน
แต่ว่าอยากจะไป สู้กับ
พี่แจนต่อเข้าไปเล่นกับพี่แจนในกองต่อนะคะเข้าไปสู้กันต่อกับพี่แจนภาคเหนือเหมือนกัน
เออ เออ
ใช่
เห็นพี่แจนเขากังวลเรื่อง body
อืมชวนกันไปออกกำลังกายอยู่ค่ะทุกวันนี้แบบก็คุยกันพี่แจนก็แบบว่าเอ้ยไปทำคอนเทนต์ที่ฟิตเนสกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่แจนก็น่ารักมาก
เออ อืม ใช่บอกเลยว่ามีมีเวลาอีกหลายยุค
ๆ ใช่
อืมยังรักษาได้ไม่ได้มีปัญหา
จริงค่ะ
พอเป็นห่วงคือเห็นบอกว่าจะไปทำที่เกาหลี
ใช่ใช
เราเราเรากลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเรารักษาของเราดีกว่าโดยการฟิตเนสอะไรอย่างนี้ดีกว่า
่ อ่า ใช่
ครับแล้วเป็นไงเราด้อมเราเยอะยัง
ตอนนี้ประมาณสามร้อยคนค่ะ ก็จริงๆถามว่าจำนวนตัวเลขเนี่ยเยอะหรือยังก็อาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่า
อืม
เรียกว่าเป็น สามร้อย ที่มีคุณภาพมากๆ ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่ได้เดินเชิญมงกุฎอะค่ะ ก็คือการที่หนูสามารถทำยอดขายได้เนาะติดอันดับอันดับหนูได้อันดับที่สองนะคะ ก็ได้มาจากด้อม สามร้อย คนนี้แหละค่ะทุกคนอาจจะไม่ได้ตัวเลขที่แบบเต็ม ห้าพัน เต็มหมื่น แต่ว่าหนูจะสร้างด้อมของหนูให้แบบเต็มให้ได้แน่นอนสักวันหนึ่งค่ะ
อืม
ใช่
ครับก็ก็ฝากโซเชียลมีเดียแล้วก็ขอคะแนนสู่
ได้
final ด้วยครับ
อืม ก็อันดับแรกนะคะ ขออนุญาตฝากโซเชียลมีเดียนะคะทุกคนค่ะ ช่องทาง TikTok Instagram แล้วก็ Facebook ทุกคนสามารถ search ชื่อนะคะ พิแพร ปานเทพธิดาธรรมมีภาษาไทยนะคะ search ได้เลยค่ะทุกแพลตฟอร์มเจอแน่นอนนะคะ ส่วนในรอบ final นะคะ จะถูกจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่เซ็นทรัลนครสวรรค์นะคะ ทุกคนก็อยากฝากทุกคนนะคะมาเชียร์ด้วย ถ้าวันนี้แบบทุกคนเห็นหนูแบบ ให้กี่คะแนนแล้วเนี่ย final หนูแบบได้มากกว่านี้แน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่าจะมีการตอบคำถามแล้วก็รอบชุดราตรีด้วย ได้เห็น performance ด้านอื่น รวมถึงการตอบคำถาม brain ของเราด้วยค่ะ
โอเค
ใช่
ฝากเข้าด้อมน้องเขาเยอะๆนะคะ
ฝากเข้าด้อมเด็กกล่องด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ